จังหวัดลพบุรียกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรทางการศึกษาเนื่องในวันครูประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2565 ที่ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์ในการจัดงานวันครูประจำปี 2565 จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมสามัคคีระหว่างครู และเพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน โดยการจัดงานวันครูครั้งแรกได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2500 ซึ่งการจัดงานในปี 2565 นี้ ถือเป็นครั้งที่ 66 สำหรับจังหวัดลพบุรี คุรุสภาได้กำหนดให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นหน่วยประสานการจัดงานวันครูกับหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัดภายในจังหวัดเพื่อร่วมกันจัดงานทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ภายใต้แก่นสาระของการจัดงานคือ พลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล โดยมีการแสดงสัมโมทนียกถา โดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี การอ่านสารนายกรัฐมนตรี การอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ การอ่านโองการอัญเชิญบูชาบูรพาจารย์ พิธีสวดคำฉันท์ระลึกถึงคุณครูบูรพาจารย์ทำนองสรภัญญะ และกล่าวคำปฏิญาณตนมุ่งมั่นในการเป็นครูที่ดี และพิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นผู้ประพฤติตนดี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สมควรแก่การยกย่อง และเป็นตัวอย่างให้แก่เพื่อนร่วมอาชีพ โดยมีบุคลากรทางการศึกษาผู้ได้รับรางวัลจากสังกัดต่างๆ ได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 และเขต 2 สำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 สำนักงานบริหารคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา และสำนักงานบริหารงานศึกษาพิเศษ รวมทั้งสิ้น 68 คนนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน